บุญเลิศบุญรุปกร ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ กับผม นายธัญญาภวเดชนายกเทศมนตรีตำบลป่าป้อง ในนามของเทศบาลตำบลป่าป้อง ร่วมกับไทยเขินบ้านป่าป้องสภาวัฒนธรรมตำบลป่าป้องกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนตำบลป่าป้อง ขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานสืบสานวิถีวัฒนธรรมสามชาติพันธุ์ในวันนี้ ในการจัดงานสืบสานวิถีวัฒนธรรมสามชาติพันธุ์ สืบเนื่องจากในเขตพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดอำเภอสันกำแพงอำเภอสันป่าตอง และอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่มีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆอาศัยอยู่จำนวนหนึ่งได้แก่กลุ่มไทเขิน ไทลื้อ ไทยอง ซึ่งในเขตเทศบาลตำบลป่าป้องเองได้มีชาวไทเขินหรือไทเขินอาศัยอยู่ในหมู่ที่สามหมู่ที่สี่ หมู่ที่ห้าและหมู่ที่หกในตำบลป่าป้อง กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเหล่านี้ยังคงรักษาศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม เพราะว่าเป็นด้านภาษาการแต่งกาย ความเชื่อดั้งเดิมมีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สมควรได้รับการอนุรักษ์และสืบสานถ่ายทอดให้แก่เยาวชนรุ่นหลัง ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จำนวน หนึ่งแสน บาทและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจำนวน สามหมื่น บาท ในการจัดงานดังกล่าว ได้จัดให้มีกิจกรรมนิทรรศการวิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์และของกลุ่ม ชุมชนในตำบลป่าป้อง การมั่วสินค้าพื้นเมือง จากกลุ่มชาติพันธุ์การเดินขบวนแสดงถึงความสามัคคีของกลุ่มชาติพันธุ์การแสดงศิลปะวัฒนธรรมบนเวทีของกลุ่มชาติพันธุ์และของกลุ่มแม่บ้านในตำบลป่าป้อง นอกจากนั้นยังจัดพิธีรดน้ำดำหัวพระภิกษุสงฆ์ผู้สูงอายุในตำบลป่าป้อง ซึ่งยังอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่เมือง กิจการการแข่งขันการละเล่นดั้งเดิมเช่นมะม่วงป๊อกอีจ้งโป่งเกงวิ่งกะลาเป็นต้น ในการกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูสืบสานและถ่ายทอดภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยเขินไทยลื้อไทยยองเพื่อให้แก่อนุชนรุ่นหลังได้รับรู้และสำนึกถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของบรรพบุรุษสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนพร้อมกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในท้องถิ่น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่กล่าวเปิดงานสืบสานวิถีวัฒนธรรมสามชาติพันธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอกราบขอบคุณครับ
ครับ